สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เอ พี เก้าเก้า Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะ อ่าจะเป็นกล้องของ WHT Hunter นะครับ นะครับ จะเป็นกล้องอ่า อ่าเส้นเลนขยายตามซูมนะครับ FFP นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมดสองรุ่น ตัวแรกก็จะเป็น สามจุดสอง นะฮะ สี่สิบสี่ นะครับ FFP นะครับมีไฟนะครับปรับหลักข้าง ตัวที่สองก็จะเป็น สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ FFP เหมือนกันนะครับปรับหลักข้าง แต่ทั้งสองตัวนี้เขาจะมีวงล้อนะฮะ มีวงล้อปรับหลานะครับ วงล้อนี่ถอดได้นะฮะถอดออกถอดออกได้นะครับ นะครับถ้าไม่ใช้งานก็ถอดออกนะฮะบางท่านไม่ชอบก็ถอดออก แต่ถ้าถ้าถ้าติดไว้ก็ดีนะมันปรับง่ายนะครับเป็นวงล้อสำหรับปรับหลาด้านข้าง แต่ทางร้านไม่ได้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 ยึดน็อตไว้นะเนี่ย เนี่ยอันนี้แค่ประกอบไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าถ้าจะจะให้มันแข็งแรงก็ ทางร้านก็จะมีน็อตนะครับนี่ครับหย่อนน็อตยึดนะพร้อมปากแกะ L นะฮะ ยึดให้มันแข็งแรงนะครับแถมให้นะครับ ถอดออกนะฮะนี่เราทดลองให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเลยว่าทางร้านถอดออกก่อนนะครับ สองรุ่นนี้นะฮะด้านหน้าก็จะมีรังผึ้งกรองแสงนะครับทั้งคู่เลยนะ เนี่ยตัวนี้ก็ช่วยลดแสงนะครับในที่แจ้งนะครับ มีทั้งสองตัวนะฮะมีรังผึ้งกรองแสง นะครับ ถ้าไม่ชอบถอดออกนะฮะถอดได้นะครับ ตัวประโยชน์ของเขาก็ช่วยลดแสงนะครับ เนี่ย สองสองรุ่นเนี่ยฟังก์ชันเหมือนกันนะฮะจะต่างกันที่แค่อัตราขยายแล้วก็ความยาวนิดหน่อยน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ ก็หน้าเลนส์ก็ อ่าสี่สิบสี่มิลสี่สิบสี่มิลเหมือนกันนะครับปรับระด้านข้างเหมือนกันนะครับ มีไฟนะฮะไฟก็จะมีสีเดียวนะฮะทั้งคู่เลยนะเป็นไฟสีแดงนะฮะ ปรับความเข้มได้หกระดับเป็นตัวปรับนอกนะฮะปรับ ปรับบนล่างซ้ายขวาเหมือนกันนะครับปรับ zero ได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอัตราขยายนะฮะทั้งสองตัวตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตาทั้งสองตัวเนี่ย แต่มีตัวปรับเลนตานะครับทั้งสองตัวเลยนะฮะ สำหรับท่านสมาชิกบางท่านเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะแต่ว่าถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับ ปรับด้านข้างนะทั้งคู่เลยนะฮะ นี่ปรับเลนตานะครับ ถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับนะฮะ นี่เหมือนกันนะครับ ปรับด้านข้าง ปรับสูงต่ำซ้ายขวานะครับ ปรับปรับเลนตานะฮะ หน้าเลนนี่สี่สิบสี่มิลท่อสามสิบ ไฟก็จะมีสองสีเหมือนกันนะฮะ เออไฟก็มีสีเดียวโทษครับคือสีแดงนะฮะ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ ไฟก็จะมีสีแดงเห็นไหมครับ ก็เส้นเล็งก็เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ เนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขเส้นเล็งทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ สามจุดสอง นะครับ เนี่ยไฟก็เป็นแบบนี้ต้นที่ชัดนะนี่ เห็นไหมครับเนี่ย เขามีไฟนะฮะแบบนี้นะครับเส้นเลงเขานะครับ ทั้งคู่เลยเส้นเลงไฟเหมือนกันนะครับ ตัวสามสิบสองนะครับ นี่นะน้ำหนักเขาก็ ห้าร้อยสามสิบสองกรัม ความยาวก็ สองร้อยสี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับความยาวเขานะครับ สามสิบสองคูณสี่สิบสี่นะครับ เนี่ยรุ่นของเขานะครับ WHT นะครับ ตัวสี่สิบหกนะครับ สี่สิบหกเนี่ย น้ำหนักก็ห้าร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับความยาวก็ สองร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรนะครับก็ยาวต่างกันนิดหน่อยนะน้ำหนักนะครับ นะครับ ทั้งคู่นี้ของแถมเหมือนกันนะฮะนะครับ ก็จะมีฝาเปิดปิดเนี่ยเป็นฝากระดกนะครับ นี่นะฮะหน้าหลังนะทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ พร้อมคู่มือนะครับใบรับประกันสินค้านะครับ นะฮะแล้วก็จะมีวงล้อนะครับนี่ นะครับ หนึ่งหนึ่งตัวนะอย่างละตัวนะวงล้อปรับหลานะครับ แล้วก็ระดับน้ำนะฮะ สำหรับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับถ่านเนี่ย ถ่านใช้ก้อนเดียวแต่ว่าแถมสามก้อนนะครับนะครับ สินค้านะครับมีรับประกันหลังการขายนะครับ นะครับ สินค้าเนี่ยก่อนจัดส่งก่อนแพ็คเนี่ย ทางร้านเนี่ยได้ตรวจสอบสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทางร้านไม่ไม่จะส่งนะครับ สำหรับราคานะครับ ตัวแรกนะครับสามสิบสองคูณสี่สิบสี่นะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับตัวที่สองนะครับสี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ FFP นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปนะฮะ สินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ